สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับจากนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคในการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับหรือยอด follow ของ Instagram นั่นเองสองคนที่มียอด follow น้อยยอดผู้ติดตามน้อย ก็สามารถเพิ่มตามผมกันได้เลยนะครับ สวัสดีการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะให้คุณผู้ชมเข้ามาด้วยสนี่ก่อนนะครับสวัสดีการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามานะครับอ่าในดีข้างคลิปนี้กันได้เลยเหมือนการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้ อ่ะพอเข้ามากันแล้วนะครับอ่านั่นนี่เป็น หน้าของเว็บไซต์ของ อ่า เค เอ็ม เค Test นั่นเองนะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ อ่ะพอเข้ามาในหน้านี้เรียบร้อยแล้วตรงนี้เขาจะเราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่เราสามารถกดลงชื่อเนี่ยเข้าใช้กันไปได้เลยนะ อ่ะส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะฮะ อ่าด้วยการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆกันเลยนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับอีเมลนะครับอ่าชื่อจริงนามสกุลนะครับแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลนะครับจริงๆไปเลยก็ได้ อ่าต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้อ่าคุณผู้ชมต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินั่นเองแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานที่ Google ก็สามารถสมัครใช้งานได้ Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะ อ่ะบริการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ชื่อใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับบริการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ที่ Google ตรงนี้ไปเลยนะครับอ่ะก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะ อ่าบริการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เนี่ย เค เอ็ม เค ที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านั่นนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราเนี่ยได้เลือกใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับจากตรงนี้ผมก็จะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะก็เลือกที่ Instagram ตรงนี้ จากนั้นนะครับหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราเลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับจากตรงนี้ อ่ะจากตรงนี้นะผมจะเลือกใช้นะครับอ่าหมวดหมู่นะครับเพิ่มนะครับอ่าผู้ติดตามนี่ครับตัวนี้เลยนะครับบริการพิเศษตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะอ่าจากนั้นบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้หลายบริการกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้ ตรงนี้ผมเลือกใช้บริการอันแรกเลยนะครับก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายนะครับหรือไม่สำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะ ต่อมาเป็นการวางลิงก์ก็ไปลิงก์ของโปรไฟล์นะครับ Instagram เลยก็ไป copy ลิงก์มานะครับ อ่ะ copy ลิงก์ไปเลยจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะอ่าหรือปริมาณในการเพิ่มเข้าไปได้เลยในการสักอ่าหนึ่งร้อยนะก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ของการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วสามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าบริการกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่า ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะถ้าไม่ขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะก็แค่อดใจรอสักครู่นะครับพอเว็บไซต์จะดำเนินการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะครับจะสิบนาทีสิบห้านาทีก็อดใจรอกันสักครู่นะฮะ อ่ะแต่ระหว่างที่เราไปดำเนินการอยู่นะครับผมจะแนะนำเมนูนะครับต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับอ่ะสำหรับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code อังเปา Wallet นะครับชิวเพย์นะชิวเพย์ตรงนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้กันด้วย จะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมและตู้เงินเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้ด้วยนะ อ่ะส่วนเมนูต่อมาจะเป็นคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินแบบต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้พวกบิตคอยน์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้งานได้ อ่ะส่วนต่อมาจะเป็น TrueMoney เลยก็สามารถทำตามตรงนี้กันไปได้เลยนะครับก็จะเป็นคำแนะนำหรือขั้นตอนการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำตามกันไปได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูนะประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมาให้กับเราเห็นกันเลยว่าสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับก็จะมี ไอ ดี แล้วแล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับส่วนนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อทดสอบกันได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องกันหรือเปล่านะครับส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูบริการจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้เนี่ยก็สามารถเข้ามาเนี่ยค้นหาบริการที่หา หาไม่เจอจากตรงนี้ได้เลยหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไปแล้วนั่นเองก็สามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้เลยนะฮะ อ่าต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามาเนี่ยแนะนำเพื่อนมาใช้ตอนนี้ได้กันง่ายๆเลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์นี้ไปแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆนะของคุณผู้ชมในเว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะครับยังได้อัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมการที่จะสร้างรายได้นะก็สามารถนะครับทำการอ่านตัวนี้นะรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนตัวนี้ให้เข้าใจกันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้นะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีหาระยอดไม่ขึ้นอย่างก็ขอเข้าไปที่หน้าคำซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยสามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะครับจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางแอดไลน์นะครับก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือยังตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์มีการให้เราสิทธิหรือยังก็กด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งไปเลย อ่ะก็เพิ่มมาเป็นสี่สิบห้าแล้วนะจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะตอนนี้เพิ่มมาเป็นสี่สิบห้าแล้วนะครับอ่ามันเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเราจนครบเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถกด refresh หน้าจอแบบนี้ไปเรื่อยเลยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ เอาละครับตัวนี้ผมจะรอเหมือนกันนะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มมาให้กับเราจนครบเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ อ่ะก็กลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราทำการเพิ่มขึ้นมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะครับจากเดิมอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่สิบห้าตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้อาจจะยอดขึ้นมาเยอะเกินไปแบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะก็เป็นการแถมของเว็บไซต์เองนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาเนี่ยครับใช้งานกันได้เลยนะจะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนั่นเองนะครับส่วนสาระของคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ่ะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ